ใน EP นี้ก็อยากจะแนะนำทีม HRD ให้เลิกทำการจัดฝึกอบรมภายในองค์กรที่เรียกว่า In-house Training ในเรื่องต่างๆ ที่ผมโดยส่วนตัวนะครับ ผมเห็นว่ามันเป็น เรื่องที่มันไม่ควรทำแล้วในช่วง ปัจจุบันนี้นะครับ หรือเอาจริงๆ คือในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเราควรจะต้องปรับเปลี่ยนแนวทาง ดำเนินการจริงๆจังกับเรื่องของการฝึกอบรม พัฒนาบุคลากรของเราแล้วนะครับ ผมอยากจะหยิบยกจากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ ในฐานะที่เป็นวิทยากรในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาให้กับหลาย ๆ องค์กรด้วย ก็ สรุปได้สัก 5 เรื่อง ก็เอาไปเทียบกับประสบการณ์ของท่านดู ลองเอาไปปรับใช้ดูเผื่อจะเป็นประโยชน์นะครับ เรื่องแรกเนี่ย ที่ควรเลิกได้แล้วคือ เลิกขอหลักสูตรฝึกอบรมกับวิทยากร แบบที่อาจารย์มีอะไรก็ส่งมาเสนอมาได้เลย เดี๋ยวทาง HRD จะมาพิจารณาดูว่าเหมาะสมหรือไม่ หลาย ๆ องค์กร HR หลาย ๆ คนโดยเฉพาะน้อง ๆ ที่ยังไม่มีประสบการณ์มากนะครับ น้อง ๆ ที่อาจจะไม่ค่อยเข้าใจเรื่องของ training need ความจำเป็นในการพัฒนาบุคลากรอะไรต่าง ๆ มากนักเนี่ย เวลาที่ได้รับโจทย์จากผู้บริหารจาก HR Manager มาบอกว่าเอาละไป ปรึกษาไปสอบถามกับวิทยากรซิ ว่ามีหลักสูตรฝึกอบรมในเรื่องภาวะผู้นำไหม นะครับ ก็ยกหูไปที่บริษัทฝึกอบรมที่ตัวเองอาจจะเคยฝึกอบรมนั่นแหละ หรืออาจจะลอง search ในอินเทอร์เน็ตดูแหละ มีที่ไหนเขามีหลักสูตรภาวะผู้นำบ้างไหม พอ search ปุ๊บก็ยกหูไปถามหาเซลล์ไปถามกับคนที่รับสายปลายทาง แล้วก็บอกว่ามีหลักสูตรเกี่ยวกับการพัฒนาภาวะผู้นำไหมถ้ามีส่งมาให้หน่อย เดี๋ยวจะเสนอให้ทาง HR ทำใบเสนอราคามาเลยนะ อาจจะมีการต่อรองราคากัน ผมคิดว่าเลิกสักทีกับแนวทางแบบนี้ไม่ได้ผิดนะครับ แต่สิ่งที่ HRD สิ่งที่เราควรจะต้องให้กับ ทางบริษัทฝึกอบรมเนี่ยคือ ตกลงแล้วเนี่ยนะครับ ปัญหา หรือความต้องการพัฒนาที่ เราอยากจะพัฒนากลุ่มเป้าหมายเนี่ยคืออะไร ให้มันเจาะจงไปเลยว่า เนี่ยคือ training need ของเรา นี่คือความจำเป็นในการฝึกอบรมในการพัฒนาของเรา คราวนี้อาจารย์ลองออกแบบหลักสูตรมาสิว่าหลักสูตร มันจะเป็นเรื่องอะไร course outline เป็นประมาณไหน วิธีการเรียนรู้ของอาจารย์เป็นแบบไหน ลองทำเสนอมาทำเสนอราคามา เราจะพิจารณาอีกครั้งหนึ่งว่าเหมาะกับ training need ของเราหรือไม่ ซึ่งแน่นอนเราก็ต้องคุย เราก็ต้องบอกกับทาง บริษัทฝึกอบรมหรือสถาบันฝึกอบรมเขาสักนิดนึงว่า context หรือว่าบริบทขององค์กรของเราเนี่ยเป็นประมาณนี้ โอเคไหมครับ อย่างไรก็ตามเวลาที่เราบอกเนี่ย มันไม่ใช่ปัญหาเรื่องเดียวที่เราบอกนะ บางทีเราอยากจะพัฒนาเขาแต่ปัจจุบันไม่ได้เป็นปัญหาแต่เราอยากจะให้เขาได้รู้เรื่องใหม่ๆได้ฝึกทักษะความสามารถในเรื่องใหม่ๆขึ้นมา ดังนั้น training need ในทางหนึ่งเนี่ยไม่ใช่ปัญหาครับในทางหนึ่งคือเรื่องที่ต้องการพัฒนา อันไม่ได้เกิดจากปัญหานะครับก็ เป็น2แนวทางอ่ะเป็น2สิ่งที่เราสามารถเอาไปดูได้ นะครับ ความต้องการของผู้บริหารที่บอกมาก็เช่นเดียวกันเขาบอกมาว่าเป็นปัญหาหรือเขาบอกมาว่าอยากจะพัฒนาเรื่องแบบนี้ นะครับนี่คือบริบทขององค์กรของเรา ที่ควรจะต้องสื่อสารที่ควรจะต้องบอกสักนิดหนึ่งนะครับ สภาพการที่เป็นอยู่ในองค์กรของเราก็คือหัวหน้าไม่ได้รับการฝึกอบรมมานานแล้วนะ หัวหน้าทำงานเก่งทำงานดีมากเลยแต่ความสามารถในการบริหารจัดการลูกน้องของเขาไม่ค่อยโอเคนะโดยเฉพาะเรื่องการสื่อสารพูดคุย บอกให้เจาะจงไปเลยครับเพราะว่าวิทยากรเขาจะต้องออกแบบหลักสูตรฝึกอบรมมา โอเคไหมครับ อันที่สองครับ เลิกสักที กับการที่ จะพยายามใช้วิธีการฝึกอบรมเนี่ยเป็นวิธีการเดียวเท่านั้น ในการจัดการกับปัญหาหรือการพัฒนาบุคลากร ผมคุยให้ฟังในหลายคลาสนะครับที่ไปเป็นวิทยากรหรือแม้แต่เป็นที่ปรึกษาเนี่ย ผมจะบอกว่าการฝึกอบรม ที่เป็น training ภายในองค์กรเนี่ยไม่มีปัญหาครับ อันที่จริงถ้ามองในเชิงของแนวคิด 70 20 10เนี่ยมันก็คือส่วนของ 10แต่ควรจะต้องทำแต่น้อยและควรจะต้องทำ20และควรจะต้องทำ70ด้วยผมจะคุยแบบนี้ให้ฟังเสมอ แต่อย่าเข้าใจว่า เวลาเกิดปัญหาเรื่องไหนเวลาที่มีความจำเป็นอะไรเวลาที่มี need ของการพัฒนาเรื่องไหนเนี่ย จะต้องฝึกอบรมจะต้องฝึกอบรมฝึกอบรมเท่านั้น มองการฝึกอบรมเป็นเพียงหนึ่งในวิธีการที่จะพัฒนาบุคลากรนะครับ เป็นหนึ่งในวิธีการที่พัฒนาบุคลากร ยังมีวิธีการอีกหลากหลายและควรจะต้องคิดด้วยว่าถ้ามีการพัฒนาเขาไปแล้วปุ๊บเนี่ยจะให้เขาไปทำอะไรต่อกับหัวหน้างานของเขาอะ พอเขาไป feedback เขาไปรับการ สอนเพิ่มเติมไปเรียนรู้จากประสบการณ์อะไรต่างๆเพิ่มเติมจากหัวหน้างานเขาเนี่ยตกลงเขาจะต้องไปทำอะไรเป็นของเป็นชิ้นเป็นอันออกมา พอที่เราจะให้เห็นการลงมือปฏิบัติหรือการใช้ทักษะที่ได้เรียนรู้ เอาสิ่งที่เขาได้เรียนรู้จากคลาสฝึกอบรมนี่แหละ จากการไปพูดคุยกันกับหัวหน้านี่แหละจากที่หัวหน้า feedback นี่แหละ เอาไปลงมือทำจริงอ่ะ นั่นคือภาพที่อยากเห็น นะครับดังนั้นเลิกสักทีกับการที่จะ จบทุกสิ่งด้วยการฝึกอบรมจบทุกสิ่งด้วยการฝึกอบรมฝึกอบรมเสร็จแล้วก็จบไป มันไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องที่3ต่อเนื่อง โอเคไหมครับ ดังนั้นสิ่งที่ HRD ควรจะต้องเรียนรู้เลยก็คือ วิธีการเรียนรู้แบบผสมผสานที่เราเรียกว่า blended learning โอเคไหมครับ ที่เราคุ้นๆกับคำว่า 70 20 10 เนี่ย เพิ่งทำความเข้าใจก่อนว่า มันก็มีการฝึกอบรมนะ มีการเรียนรู้ด้วยตนเองนะ มีการอ่านหนังสือนะ มีการเรียนคอร์ส e-learning อะไรต่างๆ เหล่านี้นะ แต่มันยังไม่จบครับ มันยังมีส่วนของ 20 กับส่วนของ 70 อยู่นะครับ ดังนั้นเวลาที่ออกแบบหลักสูตรฝึกอบรมเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ กลับไปคุยกับวิทยากรสักนิดนึง โดยเฉพาะถ้าเราจะต้องจ้างวิทยากรภายนอกมาให้บริการเราเนี่ยนะครับ อาจารย์หลังจากที่ 10 หลังจากที่อบรมครั้งนี้เสร็จแล้วเนี่ย ในส่วนของ 20 เนี่ย อาจารย์แนะนำให้ทำอะไรคะ ให้ใครทำอะไรกับใครคะ หรือในส่วนของ 70 เนี่ย อาจารย์แนะนำให้เขาจะต้องไปทำเป็นของเป็นชิ้นเป็นอันอะไรออกมาคะ อาจารย์คิดว่ามันน่าจะต้องไปทำ20 70 อะไรบ้างครับ ถามเขาเลยครับ วิทยากรน่ะ สิ่งที่สำคัญก็คือบางทีเราจะไม่ได้เจอวิทยากรนะสิ เราจะไม่ได้คุยกับวิทยากรสิ เราคุยกับเซลล์ เซลล์เก่งๆเนี่ยเขาตอบประเด็นเรื่องนี้ท่านได้นะ เอาจริงๆนะ เพราะเขาจะต้องได้รับการฝึกอบรม ได้รับการโค้ช ได้รับการแนะนำจากตัววิทยากรที่เป็นอาจจะเป็นหัวหน้างานของเขาอาจจะเป็นเจ้าของบริษัทที่เขาทำงานอยู่ โอเคไหมครับ เขาให้ข้อมูลท่านได้แน่ๆ แต่ถ้าคนไหนที่เขาไม่สามารถให้ข้อมูลแบบนี้ท่านได้ ท่านก็ไม่ต้องไปจ้างเขา โอเคไหมครับ ทุกวันนี้มีบางบริษัทอบรมก็ยังแบบอบรมเสร็จแล้วก็จบ อบรมเสร็จแล้วก็จบ ไม่สามารถ provide recommendation หรืออะไรต่างๆให้กับบริษัทต่างๆ ได้ แปลว่าเขาไม่ใช่partner ที่ดีของเราละโอเคไหมครับ ควรจะต้องพิจารณาในแง่นี้ด้วยนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย วิทยากรเขาก็จะไปออกแบบให้แหละครับว่าอ่ะพออบรมครั้งนี้เสร็จนะ 20 ที่เขาแนะนำนะ ควรจะต้องเป็นแบบนี้ 70 ที่ควรจะต้องแนะนำเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าวิทยากรเขาไม่เข้าใจ 70 20 10ก็เป็นไปได้เขาอาจจะเป็นวิทยากรสายโรงงานโอเคไหมครับ เขาอาจจะไม่คุ้นเรื่องแบบนี้มันก็เป็นไปได้ ท่านก็ชั่งน้ำหนักดูได้ว่าท่านจะเลือกไหม แต่โดยทั่วไปเนี่ยเขารู้กันทั้งนั้นแหละครับ เรื่องแบบนี้เชื่อผมเขารู้กันแน่ๆ70 20 10เนี่ย แต่ถ้าวิทยากรคนไหน20อะไร70คืออะไร10คืออะไร ไม่เคยได้ยินมาก่อนอย่างเงี้ยท่านไม่ต้องไปเสียเวลาจ้างเขาคุยกันไม่จบหรอกนะครับ มันไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องไปเกาะติดหรือว่ายึดโยงอยู่กับใครเป็นพิเศษนะครับ วิทยากรคนไหนที่เขาสามารถที่จะ provide สิ่งที่เราต้องการได้ หรือแม้แต่ให้คำแนะนำกับเราได้เนี่ย เราใช้ประโยชน์จากเขาตรงนั้นน่าจะลงตัวมากกว่า โอเคไหมครับ อ่ะ อย่างที่ 3 อย่าคิดว่าพออบรมเสร็จแล้ว มันจะจบ ท่านคุ้นๆกับคำว่า train learning ไหมต่อเนื่องกับเมื่อกี้นะครับ คือมีคนชอบแซวกับ HRD เรามากเลย HR เรามากเลยว่า เนี่ย train แล้วก็นิ่งก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไอการนิ่งเนี่ย มันมีคนทำให้มันนิ่งอยู่2คนนั่นแหละ คือคนที่เป็นหัวหน้างาน กับคนที่เป็น HR นี่แหละ ถ้า HR ไม่ทำให้นิ่งมันก็ต้องออกแบบกระบวนการนิดนึงครับ ตั้งแต่ก่อนขออบรมเขาจะต้องเสนอมาว่าหลังอบรมมาแล้วเขาจะต้องทำอะไรยังไงบ้างของที่เขาจะต้องทำออกมาคืออะไรหลังจากอบรมเสร็จแล้วหัวหน้าจะ feedback เขาอะไรยังไงบ้าง หลายการทักษะพฤติกรรมการทำงานความรู้ที่จะเพิ่มขึ้นเปลี่ยนแปลงไปได้แก่เรื่องอะไรบ้างลักษณะแบบนี้ HR ก็ออกแบบแบบฟอร์มมาสิครับจะให้เขา fill up อะไรเพื่อประกอบการยื่นขอ อนุมัติในการไปฝึกอบรมอ่ะ โอเคไหมครับ ถ้าเป็นการฝึกอบรมข้างนอกเนี่ยอันนี้โอเคไม่ยากเลยแต่ถ้าเป็นการฝึกอบรมภายในเนี่ยนะครับเราไม่ต้องขออนุมัติฝึกอบรมให้เขาขออนุมัติมาเข้าฝึกอบรมโอเคไหมครับเพราะเราเชิญเขาอยู่แล้วและเราสามารถไปควบคุมไปติดตามการเรียนรู้เขาภายหลังได้ อันนี้ ยิ่งจะไม่ยากเลยเพราะว่า in-house training เนี่ย HR ควบคุมได้ใกล้ชิดดูแลได้ใกล้ชิด แต่ public training เนี่ย เราก็สามารถดูได้เช่นเดียวกันคือเราคุมแต่ต้นทางตอนตั้งแต่เขาจะขออนุมัติไปฝึกอบรมภายนอกเลยโอเคไหมครับ ดังนั้นเนี่ยอย่าทำให้มัน train แล้วนิ่ง แล้วที่ไม่ทำให้มัน train แล้วนิ่งมันเชื่อมโยงกับเมื่อกี้ คุณกับคำว่า70 20 10ไหมครับ คือถ้าเกิดอบรมเสร็จปุ๊บมันคือ10ใช่ไหม หลังฝึกอบรมมันก็ต้องมีการ feedback มีการให้คำแนะนำหรือมีการมอบหมายให้พนักงานไปเรียนรู้กับใครบางอย่างบางคนที่เป็น expert เพิ่มเติมนี่คือส่วนของ20แล้วก็ให้ไปลงมือทำอะไรบางอย่าง นะครับอบรมหลักสูตรการสื่อสารออกมาก็ไปฝึกพูดนะครับไปทดลองพูดในเชิง empathic communication กับคนอื่นๆเขาแล้วก็มาประเมินมาติดตามกัน ในลักษณะแบบนี้ มันก็จะไม่เกิด ภาพหรือเสียงที่คนชอบล้อเลียนกับเป็น HR ว่าtrain แล้วมันก็นิ่งนะอย่างเงี้ยนะครับมันไม่โอเคในโลกของการทำงานในยุคนี้และยุคหน้านะครับท่านทั้งหลายเนี่ยที่ฟังผมอยู่เนี่ยส่วนมากเนี่ยผมคิดว่าท่านเป็นหนุ่มสาวรุ่นใหม่ ซึ่งท่านต้องเข้าใจ pain point ของคนรุ่นเก่าๆอย่างพวกผมนะคือเราก็ไม่โอเคกับการโดนล้อเลียน และมันไม่ควรจะต้องกลับมาสู่ยุคของท่านที่มันจะมีคนมาแซวเนาะอย่าพูดถึงขนาดเรื่องการล้อเลียนเลยก็แล้วกัน มีคนมาแซวเราว่าเอ้ยเรา train แล้วก็นิ่งมันก็ไม่ได้เกิดอะไรลักษณะแบบเนี้ยแล้วท้ายที่สุด ต้นสังกัดก็ไม่อยากส่งพนักงานมาฝึกอบรมเพราะว่าอบรมไปแล้วก็นิ่งอบรมไปแล้วก็นิ่ง ส่วนหนึ่งมันก็เกิดจากการติดตามผลด้วยเช่นเดียวกันโอเคไหมครับ และส่วนที่สำคัญเลยก็คือ ไม่ใช่ HR จะต้องรู้นะ คนที่เป็นหัวหน้างานนี่จะต้องรู้ว่าพออบรมเสร็จปุ๊บมันต้องมีส่วนของ20มันต้องมีส่วนของ70ดังนั้นไอ้70 20 10เนี่ยมันเป็นสิ่งที่คนที่เป็นหัวหน้างานจะต้องรู้ HR เป็นวิทยากรภายในถ่ายทอดได้อยู่แล้ว โอเคไหมครับเรื่องแบบนี้ไม่ยาก อ่ะเรื่องที่4ครับ อย่าเอาคนว่างมาเข้าอบรม หลายๆองค์กรหลายๆรัฐวิสาหกิจที่ผมไปเป็นวิทยากรเนี่ยเขาเอาใครมาเข้ารู้ไหมครับเขาเอาคนใกล้เกษียณมาเข้า เอาถามว่าทำไมล่ะทำไมเป็นคนใกล้เกษียณก็หน่วยงานส่งมา เอาแล้วทำไมหน่วยงานส่งคนเหล่านี้เข้ามาเอาคนอื่นๆเขามีงานทำไง เขาไม่ได้รอเกษียณเนี่ย เขาก็ทำงานของเขาไป แบบเนี้ย เราเรียกว่า training wrong person โอเคไหมครับ มันไม่ใช่นะครับ คนที่จะต้องเข้าอบรมคือคนที่ควรจะต้องพัฒนาหรือควรจะต้องปิดแกลบจุดอ่อนเรื่องนั้นโอเคไหมครับ โลกมันจึงมาพัฒนาออกมาเป็นเรื่องของการทำ individual development plan หรือแผนพัฒนาเป็นรายบุคคลไงครับ เพราะเราต้องรู้จักว่าแต่ละคนเนี่ยมันจะต้องได้รับการพัฒนาได้รับการฝึกอบรมในเรื่องของอะไร โอเคไหมครับ มันจะไม่ใช่คนว่างๆมา ผมเคยเจอรัฐวิสาหกิจแห่งหนึ่งเนาะผมเป็นวิทยากร ปรากฏว่าเขาส่งคนใกล้เกษียณมาจริงๆ พอช่วงพักเบรกพี่สองท่านเนี่ยก็เดินมาบอกว่าอาจารย์ครับ คือทำไมอาจารย์ต้องให้พวกผมมาเข้า ผมก็ตอบเขาไปว่า ผมไม่ได้ให้ท่านมาเข้านะครับ HR อาจจะเป็นคนเทียบเชิญท่านมาเข้า ผมก็ไม่ทราบหรอกว่าท่านจะต้องมาเข้า เขาบอกว่านั่นสิ ผมไม่คิดว่าอาจารย์ให้ผมมาเข้า อาจารย์จะให้ผมมาเข้าทำไม ในเมื่ออีก4ปีผมก็จะเกษียณแล้ว เราก็แอบนึกในใจ คือ4ปีจะไม่ทำการทำงานอะไรเลยใช่ไหม จะไม่ฝึกอบรมอะไรเลยใช่ไหม แต่ถ้ามองในภาพหนึ่งก็คือ เขาอาจจะไม่ได้เอาไปใช้ประโยชน์ แต่เขาว่างไงในช่วงนั้น เขาว่าง โอเคไหมครับ ยังมีบางคลาสเลยด้วยซ้ำไปที่มีคนอีก4เดือนจะเกษียณแล้วเอามาเข้าอบรมอะนะครับ เขาจะเอาความรู้เรื่องแบบนี้กลับไปใช้ประโยชน์ไหมครับ ในเมื่ออีก4เดือนเขาจะเกษียณแล้ว ถ้าเขาจะได้รับว่าจ้างทำงานต่อ อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่มันก็ไม่ควรจริงไหมครับ นี่คือ training wrong person โอเคไหมครับ มันไม่ควรที่จะเป็นเรื่องแบบนี้เลย เอาละเรื่องสุดท้ายครับ คือ ฝึกอบรมโดยที่ไม่ได้สนใจว่าคนเข้าอบรมเนี่ยเขางานเยอะงานน้อย พูดง่ายๆคือไม่เช็คภาระงานของคนที่เข้าอบรม ปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ คนมันใจจดใจจ่ออยู่กับงานนะคนมันห่วงงาน จริงอยู่ คนที่จำเป็นต้องเข้าเนี่ย มันมีงานทำอ่ะ มันมีงานอีลุงตุงนางเร่งด่วนเข้ามานะครับ มันก็เป็นไปได้ ดังนั้นเราควรจะต้องมีตัวสแปร์โอเคไหมครับ คนที่เราจะเชิญเข้ามา คนที่หน่วยงานต้นสังกัดแต่เขาจะมอบหมายเข้ามาอบรม in-house training เนี่ยนะครับ มันควรจะต้องเป็นคนที่เป็นเบอร์หนึ่งที่มันมีความจำเป็นเรียกว่า in need อ่ะ the first person in need เนี่ยที่จะมาเข้าอบรม แต่ถ้าคนที่เป็น the first person มันไม่ว่างจริงๆอ่ะ มันติดภารกิจจำเป็นเร่งด่วนเช่นเจ้านายเรียกพบนายใหญ่เรียกหาอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ควรจะต้องมีคนที่รองอ่ะ คือคนที่มีความจำเป็นในลำดับรองลงมานะครับมาเข้าอบรม นะครับซึ่งโดยปกติมันเป็นเรื่องที่ต้นสังกัดเขาจะ manage เอาได้อยู่แล้วแหละไม่ใช่ปุบปับปุบปับแต่ถ้ามันมีความจำเป็นปุบปับปุบปับเนี่ยนะครับ ถ้าสมมติว่า มันจะไม่มีใครสักคนหนึ่งเข้ามาฝึกอบรมเพราะเขาติดภาระงาน อีหนุ่มตุงนังแล้วมันเป็นเรื่องฉุกเฉินจริงๆมันก็ไม่ติดอะไรหรอกครับ มันไม่ติดอะไร เราไปหาวิธีการ support เขาโดยการจัดเวที show and share นะครับคือหลังจากอบรมมาแล้วเนี่ยเราไม่ให้ทำให้ train แล้วนิ่งใช่ไหมครับแล้วก็ไป create กิจกรรมของ20ก็คือมาจัด เวทีโชว์ความรู้แชร์ประสบการณ์นะครับที่ได้จากการอบรมในหลักสูตร ABC นี้จากคนที่เข้าอบรมสัก10คน15คนที่เขาเอาสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปใช้ประโยชน์มันต้องมี เขาเอาสิ่งที่เรียนรู้ไปใช้ประโยชน์เขาได้อะไรบ้าง แต่เขาแนะนำอะไรอย่างไรบ้างนะครับเพื่อไม่ให้มันเป็นช่องว่างของคนที่จะต้องเข้าอบรมแต่ตอนนั้นมาติดงานจริงๆมีภาระงานที่ไม่สามารถที่จะมาเข้าอบรมได้เลย นะครับ HRD ต้องคิดเรื่องพวกนี้ให้เยอะ เอาไว้ถ้ามีโอกาสนะครับผมอยากจะโฟกัสเรื่องหนึ่งคือการดีไซน์หลักสูตรร่วมกับวิทยากร นะครับอยากจะคุยให้ฟังเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับอย่าลืมติดตามใน EP ต่อไปของ HR Companion Podcast ครับ